สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ หากคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ แสดงว่ามีสารบางอย่างที่อยากจะสื่อสารกับคุณ โดยเฉพาะองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ คลิปนี้หมายถึงว่า องค์พ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณ ก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจนะคะ ก่อนฟังคำทำนายเราไปสวดองค์พ่อพระพิฆเนศพร้อมกันค่ะ โอมสีกเนสยะนมหะ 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 องค์พ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารสิ่งใดกับท่าน องค์พ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารสิ่งใดกับท่านค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศท่านมีสารอยากสื่อสารกับคุณค่ะ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ Capacity to Love องค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกคุณว่า อยากให้คุณรู้จักที่จะรักและให้อภัยผู้อื่น แม้กระทั่งตัวคุณเอง องค์พ่ออยากให้คุณใจเย็นๆ อยากให้คุณปรับจิตปรับใจ รับพลังบวก งาหมายถึงคุณมีศักยภาพในการที่จะรัก ในการที่จะให้อภัยผู้อื่น ในการที่จะแก้ปัญหา ในการที่จะหมดปัญหาไป องค์พ่อบอกว่าท่านรักและดูแลช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ ไพ่ใบที่2องค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกคุณว่า surrender หมายถึงการยอมแพ้ บางครั้งนี่คือโอกาสที่คุณจะต้องพักและฟื้นฟูจิตใจตัวเองของคุณ ในสิ่งที่วุ่นวายที่ผ่านมาถึงเวลาแล้วค่ะ ที่บางครั้งคุณจะอาจจะต้องรอคอยปาฏิหาริย์ซึ่งองค์พ่อบอกว่าบางอย่างปล่อยผ่านไปได้ให้ปล่อยผ่านค่ะ รอให้คุณมีสมองปลอดโปร่งก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ องค์พ่ออยู่กับคุณเสมอค่ะ ไพ่ใบที่3 possibility หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ องค์พ่ออยากบอกคุณว่า คุณมีความสามารถที่จะนำพาความมั่งคั่งร่ำรวย และความสำเร็จมาให้กับตัวเองได้ บางครั้งความอุดมสมบูรณ์ไม่จำเป็นจะเป็นเรื่องเงินเท่านั้น อาจจะหมายถึงความสุข ทัศนคติที่ดีที่คุณมี คุณอย่าลืมนะคะ องค์พ่อฝากบอกมาว่า คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ สามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณได้ ต่อจากนี้ให้คุณจดค่ะ ให้คุณเขียนค่ะ คุณอยากได้สิ่งใด อยากทำสิ่งใด ให้คุณลงมือทำค่ะ อธิบายความฝันของคุณอย่างละเอียดนะคะ แล้วลงมือทำค่ะ องค์พ่ออยู่เคียงข้างคุณเสมอค่ะ ขอให้คุณโชคดี สวัสดีค่ะ